แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวให้พี่ฟังหน่อยสิ
เด็กชายโหน่งครับ มาจากนครพนม
ทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยนี่
นี่เรียบร้อยแล้วเหรอ
ดูสิ
ทำไมไม่ติดกระดุมให้ครบทุกเม็ด
อันนี้ พี่รหัสเหรอ
ใช่นี่เป็นพี่รหัสนะ เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะเด็กชายน้อยโหน่ง
อ๋อ ก็มาแต่ไกลเนาะมาแต่นครพนม พ่อส่งมาเรียนเนี่ย
ดูทรงแล้วไม่น่าเรียนจบ
โอ้โห
หยอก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 
ยากนะคณะผมเข้าอ่ะ
เข้าคณะอะไร
แพทย์
ขอทดสอบ สมองหน่อย
โอ้ได้เลยมา
เอาคำศัพท์ก่อน cat
แมว
dog
หมา
จิโป่ง จิรอ จิซอน
อันนี้มันง่ายไปเอา
ไหน
ยากๆนะ
เดี๋ยวขอแบบว่าโจทย์คณิตศาสตร์สักเล็กน้อย
โอ้โหก็แชมป์เก่าอ่ะแชมป์ที่โรงเรียนอ่ะ
5ยกกำลังสอง square root 70,888หาร46เท่ากับ
7
มันถือบ่นี่
คิดไม่ทันนะ แล้วมาเรียนที่มข.ได้ไงพี่ มัน7ก็ square root ไปสิหาร3เข้าไป บวกกับ2ทด4เท่ากับ7
เอา
ลูกประธานห่างไงนี่ ลูกประธานห่างไงนี่
คณะแพทย์วะติ
แพทย์ ก็ได้ที่1ของ การสอบ
สอบ
แล้วก็มารยาทแล้วก็การแต่งกายด้วย
คือได้ที่หนึ่ง
ได้ที่1
เขาเอายังวัดมา
มีอะไรยากกว่านี้ไหม พี่ต้องดูแลหนูนะ
คำถามไหมมีคำถามอะไรอ๋อได้พี่เป็นพี่รหัสพี่ต้องดูแล
พี่ต้องดูแลหนูนะ ใช่แล้วเรื่องผู้หญิงเนี่ยอยากให้มาใกล้หนูเลย
ทำไม
หนูเบื่อ ที่หนูอยากเรียนหนูอยากเรียนมากกว่า
โอ้อยากตั้งใจเรียน
จ้ะหนูไม่เหมือนพี่รุ่นพี่ไง
โอ
เหมือนรุ่นพี่มาเรียนเพราะว่าอยากมาหาผัวเนี่ย
้ โห แรงมาก แรงมาก
แล้วพี่เอาอะไรใส่ให้หัวหนูเนี่ย
ปากกายฟ้าไง
อ๋อ
ครีมทาหน้า
เหรอ
ใช่เนี่ยเข้ามหาลัยแล้วได้ทาหน้านะเนี่ยนะ
เหรอ
ใช่
ขาวเลยไหม
ขาว
อ๋อทา
เนี่ยอย่างหน้าแบบหนาๆแบบ ขี้กากขี้เกลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยก็หาย
แรงนะ เขาจะเสื้อเลยว่าคนเป็นขี้กากเลยไม่ใช่นะครับนี่ก็คือเป็นแบบ แพ้ลม
หยอกแรงไปไหม
ขี้กากลมพี่น้อง
โอ้ยหอนนะ
อันนี้เรามาอะไร
วันนี้
ที่ไหน
มาเอามาสัมภาษณ์รับน้องใหม่ก็ต้องแบบว่าซักประวัติกันเล็กน้อย
อ๋อ
อ่ะเด็กชายน้อยหนู
นะ
ไปยังเข้าไปโรงเรียนเหรอเดี๋ยวนี้
อ๋อ ก็จบแล้วเนาะ
โอ้จบแล้ว
จบจากหมองเก่าเลยเด้
แม่นบอก
แม่นไก
พอแบบ
ลแหลกออกขอกหนึ่ง
นี
แม่น่
ก็เลยมาสอบอยู่ขอนแก่น
ก็ สอบเล่น
สอบเล่นๆแล้วก็คือแบบว่าติด
ก็ติดเฉยเลยอ่ะ
<laughs> ขิงเกิน
ก็ ไม่รู้นะติดเลยอ่ะอันดับหนึ่งเลยอ่ะแล้วนอนน้อยด้วยเมื่อคืนนี้ก็ไปที่ตะวันแดงก่อนสอบ
อืม ไปติวเหรอ
กินเหล้า
<laughs>
ตะวันแดงโดนปิดแล้วนี่
เออ
อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง
โอ้ยังไม่ถึง
ก็หลังร้าน
โอ้
ใช่ กินประมาณโอ้ ก็กะว่าจะนอนสักชั่วโมงหนึ่ง
โอเค
แล้วก็เนี่ยแหละก็มาสอบ
ก็มาสอบ
แป๊บเดียวกาแป๊บเดียว
อืม
คุณครูบอกว่า ถ้าข้อไหนที่ไม่ได้ทำไม่ได้ก็ข้ามไปก่อน
อือฮึปรากฏว่า
ก็ข้ามไปเบิดเลย ข้ามไปเบิดเลย
ทำมาสุขอเลย
ข้ามไปทุกข้อเอาไว้ก่อน แต่ก็ ประธานทางครับพ่อเขาเส้นใหญ่นิดนึง
โอ้ประธานหักระดับประธานหักเส้นใหญ่นิดนึง
ก็ไปเลี้ยงผอ.เมื่อวานนี้
อืม
ลาบเป็ด
หลับเป็ดเบิ
จัดชุดใหญ่เลย
ดจะกลมมาดิ
แต่ประมาณ เราขาวมันหาขวดแล้ว
โอ้โห
ก็สอบได้แล้ว
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
เดี๋ยวจะมาเรียนในพี่น้องฝากเลยด้วยค่ะ ฝากเบื้องแยงนะ
ฝากเบิ่งแย่งกันล่ะฝากเบิ่งแย่งเด็กไส้หน่อยนงเลยด้วยค่ะ
เนี่ย
อืม
เจ้าก็ต้องดูแลเขาเด้อ
โอเคเป็นทีละหัสเนาะก็ต้องดูแลอยู่แล้ว
อันนี้อยากดูแลเพราะหรือว่าจำใจที่ได้รหัส
เอาก็ยังว่าจกสลากได้ยังว่าจะแม่นมันช่วยอย่างกระดอกกระเดดจกสลากได้
ทุกปีทุกปีนี่เป็นยังไง
โอ้ยทุกปีเนี่ยโอ้ย ขาวตีแบบ บึกบึก ปีนี้มีหยัง
ปีนี้ส่วนทางอย่างเดียวเลย
แมน ส่วนทางคัก
เขาบอกว่าบ่มักอะไรสิได้นั้น
แม่นบอก
เนี่ย เจ้าสวดบน
ฮะ
เจ้าสวดบ่
ขึ้นอยู่กับคนถามตัว
แสดงว่าบ่สวด
สำหรับ
ถ้าว่ามีใจมันบอกว่าโสดแท้ๆบอกเป็นปฏิเสธที่ดีมากเลยอ่ะ
ไม่
คนที่แบบเกรงใจคนนอกเจ้าก็ได้
ไม่
เว้ารวดกูมักมึงเว้ารวด มึงอย่ามายุ่งมึงอย่ามายุ่งกับกูเว้ารวด
บอก